การบูชานะครับเนาะคนที่เกิดนะฮะโดยเฉพาะนะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยยิ่งต้องการพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนก็ได้บูชาและยิ่งเด่นเด่นมากเลยนะครับพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะครับเนาะคาถาเดี๋ยวผมบอกไปเลยนะครับโดยการท่องคาถาพระอุปคุตบัวเข็มจะมหาเถโรสัพพะลาพังพระวันตุเม อิติปิโสภควาพุทโธชโยธัมโมชโยสังโฆชโยเมตตาฉิมพลีจะมหาเถโรสัพพะลาพังพระวันตุเมอันนี้เป็นคาถาสำหรับชาวบ้านโดยตรงครับ แล้วถ้าคนที่เป็นเซียนพระใหญ่ๆเนี่ยเชื่อไหมครับว่าในห้องพระของเขาถ้าใครได้เข้าไปเจอจะต้องมีพระอุปคุตอยู่แน่นอนเรียกว่าพระบัวเข็มนะฮะเรียกว่าพระบัวเข็มส่วนมากเขาจะเรียกพระบัวเข็มนะฮะตั้งอยู่ในห้องเสมอครับคนคนหนึ่งที่เด่นที่สุดแล้วก็บูชาใช้บทสวดนี้นะครับแล้วมีเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็คนรู้จักใครครับคาถานี้ใช้คือที่คนพูดไปปุ๊บคนรู้จักแน่นอนคือคุณป๋องสุพรรณครับคุณป๋องสุพรรณใช้สวดบทนี้ครับ ใช้สวดบทนี้นะครับเป็นเคล็ดลับของแกเลยนะครับฉะนั้นหลายคนนะครับได้บูชาพระอุปคุตเนี่ยในงานนี้ถือว่าโชคดีที่สุดเนี่ยครับท่านจะต้องอยู่ที่สงบของท่านเช่นหิ้งพระหรือในห้องพระนะครับอันนี้ขอย้ำนะครับนะก็ลองดูนะครับอันนี้ก็อาจารย์มาฝากถ้าอาจจะผิดพลาดบ้างอะไรบ้างอาจารย์ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าที่เล่ามาไม่ใช่มีการบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นแต่มันเป็นการเรื่องเล่าของชาวบ้านธรรมดาทั่วไปครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับผมที่มาแบ่งปันความรู้นะครับผมวันนี้ก็ยินดีและดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ได้ทั้งเรื่องประวัติความเป็นมาและการบูชาและก็พระคาถาด้วยโอ้โหวันนี้ก็คือครบเครื่องจริงๆนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ถ้าใครบูชาตอนนี้นะผมถือว่า
ครับ
ทำจำนวนน้อยมาก
น้อย
ผมว่าใครบูชาได้กดไปผมถือว่าฟ้าเลือกเลย
ครับ
ฟ้าเลือกเลยนะครับคนที่เห็นคลิปนี้
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับผมขนาด5นิ้วนะครับจัดสร้างแค่99องค์ราคาบูชาอยู่ที่ 7,999 บาทขนาด9นิ้วนะครับจัดสร้าง49องค์บูชาที่ราคา 19,099 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญชนะมารเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับผมเป็นเหรียญชนะมารนะครับผมลุ้นละ199 บาทและลอยองค์นะครับผมขนาดห้อยคอเนาะลุ้นละ399 บาทซึ่งเป็นราคาที่ย่อมเยาประชาชนทั่วไปหรือว่าคนไม่มีตังก็บูชาได้นะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับผมวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเจตนาการสร้างบริสุทธิ์นะครับผมและก็วัตถุประสงค์ดีนะครับและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั่วสารทิศนะครับ
เซียนพระทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องมีเลยเพราะว่าขอได้ไหว้รับอันนี้ชัวร์ครับชัดเจนเลยคือว่า
ใช่ครับ ครับผม
ท่านยังคงให้สงสารและเมตตาประชาชนและชาวบ้านอยู่ท่านขอท่านได้แน่นอนแต่อย่าลืมครับว่าท่านมาจากน้ำ
ครับ
อย่าทิ้งน้ำนะครับต้องตั้งอยู่บนน้ำเสมอนะครับหน้าแก้วถ้าไม่มีน้ำก็ต้องมีแก้วน้ำตั้งอยู่ข้างหน้าหนึ่งแก้ว
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากพระอุปคุตรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ในล้านนาเรานะครับที่ว่ามีการจัดสร้างก็ถือว่าพิธีนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับซึ่งได้รับ
เอาแค่นี้แหละครับ
อนุญาตจากเจ้าอาวาสวัดอุปคุตให้จัดสร้างแบบเป็นทางการเลยนะครับผม
ครับ
วันนี้ผมแจ็คเชียงดาวนะครับแล้วก็อาจารย์โรจน์นะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับผมครับ